โซอายได้ทำการอัปเดตผีตัวละครใหม่เข้ามาที่มีชื่อว่า Skeletons นะครับผมกับด้านใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Grave นั่นเองนะครับหรือที่แปลว่าสุสานนั่นเองนะครับผมวู้ฮู้ มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะสามารถเล่นรอดไปได้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยมาครับผมเราก็จะต้องทำการนะครับ เข้ามาตะลุยในถ้ำกันเนาะว้าวนี่เสียงถ้ำเหรอครับเนี่ยโอเค มาครับ อุ๊ย มีเสียงหินอยู่นะเฮ้ยเจอถุงแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงผีกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็น ซี ศูนย์ หก เนาะ เฮ้ยถ้ำ เอาถ้ำมาแล้วอุ๊ยเดี๋ยวนะเจอผี นะเราฟังเสียงก่อนนะ โอ้ย อยู่ไหน โอ้ยเหมือนเป็นเสียงเหมือนเสียงก้องก้องนะครับผม เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เราสามารถวาร์ปได้เหรอครับท่านผู้ชมแจ๋ว สุดยอดแสดงว่าเราผมจะต้องทำการหาอ๋อนี่ฮะทางออกแสดงว่าผมจะต้องทำการอ่า หาโครงกะโหลกในนี้นะครับแต่ว่าจะหายากนิดนึง เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันขึ้นรัน เดี๋ยวนะ แสดงก็มาเหรอ มาแล้วรอสิ อุ้ยจุ๊บอืม มีแยแมงหมาเลยนะครับเอ้ยแยแมงมุมมา อยู่คนเนี้ยก็ยังจะเล่นอีกเนาะอยู่ไหนเนี่ย เหมือนอยู่แถวๆตะกี้เหมือนขึ้นรันนะฮะรอบแรกรอบสองเฮ้ยเจอแล้วโอเค ผมจะเจอไหมครับเนี่ยทุกคน อุ้ยอ๋อ มันเหมือนมันจะวาร์ปไปทุกที่เลยเอ๊ะ ผมขอเห็นหน้าชัดๆหน่อยได้ปะ โอ้ยโอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มาเลยโหสุดยอดเดี๋ยวผมวิ่งหนีกันปึ๊บ โอเคเก็บโอ้ยอ๋อฮ่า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 ผมจะทำการปิดลงทุกเมื่อ ในฐานะที่นายแอบบุกรุกเข้ามา ในสถานที่ของฉันที่ห้า วิ่ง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  วิ่งเก็บวิ่งเก็บ เจอแล้ว โอเค เดี๋ยวนะนั่งดีๆก่อน โอเค ไปครับ ไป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  อันที่ถึงที่เจ็ด เฮ้ยเก็บตรงตา ได้ยินเสียงอยู่นะโอ้ นายอยู่ไหน โอ้ไม่รู้ว่าในคลิปได้ยินหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้คือเสียงมันดังดังชัดเจนเลยนะผมไปทางนี้ด้วย เฮ้ยนี่นี่แน่เลยนะครับที่เป็นโลงศพนะครับเฮ้ยอืมอย่าคิดว่าผมไม่รู้ อย่ามันเนียนอย่ามันเนียน เนียนไม่พ้นผมหรอกครับอันนี้ อืมอืมสุดยอดเลยนะครับผมกินปากมาเต็มๆสุดยอดเลย เฮ้ยเหมือนมันจะมาหรือเปล่า ผมเห็นตะกี้มันขึ้นรันอยู่ เออ เปิดได้ก็มาสิครับโอ้โห สุดถ้อยไปเลย เจอง่ายๆโอเค จึบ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  จึบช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 ึบวิ่งลงวิ่งลง เราจะต้องทำการโอ๊ะลงมาใหม่ จึบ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  วิ่งมาสิวิ่งมาวิ่งมา โอ้ตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับ วาร์ปไปก่อน อืมเสียงวาร์ปนี่ ช่างชื่นใจซะเหลือเกิน ถุงที่เก้าถุงที่เก้า เดี๋ยวนะยังไม่สามารถออกไปได้นะครับเพราะว่า ยังขาดอยู่อีกสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ สิบสองถุงเนาะ โอ้โหตก โอเค ไปกันต่อครับ ตึบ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  ตึบตึบ ตึบ ไปทางไหนดี ไปทางนี้คือตะกี้ผมก็น่าจะพลาดแล้วแหละที่ผมย้อนสอดย้อนอ่า ขึ้นมานะครับ โอเค เฮ้ยนี่ไง ถุงที่สิบ ขาดอีกสองถุง เอ๊ะตะกี้มันผมจะตายแถวนี้นะครับ โอเค งั้นเราก็ต้องมาทางนี้ ผมคงไม่อ่าเดินกลับไปทางเดิมแล้วนะ เจออีกแล้วโอ้ยตกใจหมด เออเออ กูจะเกมไม่ได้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 ไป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  มันมีอะไรให้ลุ้นเยอะเลยนะครับเกมนี้ แมปนี้แต่ก็ดูแคบอยู่ปุ๊บ กูจะวาร์ปมาหามึงทำไมวะ ไปงี้ไปทางนี้ไปทางนี้บ้างไปทางนี้บ้าง ตัน ตันอีก โอเคไปต่อครับ ผมจะไม่มีวันยอมแพ้นะครับ ผมจะไม่มีวันยอมแพ้เอ้ยเจอแล้วสิบเอ็ด สิบสองครบเรียบร้อยไปก่อนไม่รอแล้วเด้อ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนแต่ไม่รู้แล้วไปแล้วครับผมเย้ผ่านแล้วโอ้โห แต่เฮ้ย มันจะมีอ๋อนึกว่าจะมีอะไรสักอย่างนะครับ โอเค เออ โอเคนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมไอเกมไอภาคนี้นะครับผมกับตัวละครที่เข้ามาใหม่แล้วก็ มีอ่า ด่านใหม่นะครับอย่างอย่างด่านที่ค่อนข้างที่จะเล็กเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม